แก่นธรรม พระพุทธเจ้าสอนอะไร หลายคนสงสัยว่า จริงๆแล้ว พระพุทธเจ้าสอนอะไรเป็นหลัก บางคนตอบว่า สอนให้ทำดี บางคนบอกว่า สอนให้ใจสงบ คำตอบเหล่านี้ไม่ผิด แต่ถ้าถามถึงแก่นแท้จริงๆ พระพุทธเจ้าสอนเราให้ละชั่ว ทำดี และชำระใจให้บริสุทธิ์ แต่หากลงมือฝึกจริง เราจะเห็นเลยว่าการชำระใจให้บริสุทธิ์ คือส่วนที่ลึกที่สุดและท้าทายที่สุด เพราะไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว เพราะการชำระใจไม่ใช่แค่คิดดีหรือพูดดี แต่คือการฝึกให้รู้ทันใจตัวเอง ว่าเรากำลังรู้สึกยังไง คิดอะไรอยู่ และปล่อยวางได้ไหม ทางแก้ที่พระพุทธเจ้าค้นพบ ไม่ใช่การสวดมนต์ ไม่ใช่การบนบาน ไม่ใช่การขอพรพึ่งโชคชะตา แต่คือการฝึกใจ ฝึกให้เรารู้เท่าทันความคิด อารมณ์ และความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ทางฝึกนี้เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาไม่ใช่การนั่งหลับตาแล้ว รอเห็นภาพแปลกๆ หรือรอเกิดอิทธิฤทธิ์ แต่มันคือการเรียนรู้ชีวิตจากข้างใน เรียนรู้ว่าใจเรารู้สึกยังไง คิดอะไรอยู่ เกิดอารมณ์ยังไง และมันเปลี่ยนไปยังไง เฝ้าดูความโลภ ความโกรธ ความหลงที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ตัดสิน ไม่ห้าม ไม่ผลักไส แต่แค่รู้ทัน การภาวนา หรือการฝึกวิปัสสนา ไม่ได้ทำให้เราเหนือกว่าคนอื่น แต่ทำให้เราหยุดตกเป็นทาสของอารมณ์ หยุดยึดติดกับความคิดเดิมๆ ที่ทำให้เราทุกข์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเราฝึกบ่อยเข้า เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกข์ใจเพราะอยาก เหนื่อยใจเพราะยึด ร้องไห้เพราะกลัว และทั้งหมดนั้นดับได้ ถ้าเรารู้ทัน การฝึกดูใจตัวเองทุกวัน รู้ว่าตอนนี้กำลังคิดอะไร รู้ว่ากำลังโกรธ หรือกำลังหลง รู้ทันแบบไม่ต้องด่วนแก้ ไม่ต้องพยายามห้าม แค่รู้ว่าใจมันเป็นแบบนี้ แล้วค่อยๆวาง เหมือนเราถือของหนักไว้ พอรู้ตัวว่าหนัก ก็เริ่มวาง จะได้เบาลง สติคือดวงประทีปในใจ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า เราทุกคนมีอยู่แล้ว แต่เราไม่ค่อยได้จุดมันขึ้นใช้ สติคือแสงเล็กๆ ที่ค่อยๆ ทำให้เรามองเห็นว่า อะไรทำให้ใจเราทุกข์ อะไรคือสิ่งที่เราแบกโดยไม่จำเป็น และอะไรที่ควรวางลงได้แล้ว ธรรมะไม่ใช่เรื่องภายนอกตัว แต่คือเรื่องของเรา เรื่องภายในของใจเรา พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เชื่อหรืองมงาย แต่สอนให้ดู ให้รู้ ให้เห็น การเจริญวิปัสสนาคือการฝึกให้เรารู้ทันชีวิตของตัวเอง ไม่หลงไปตามความเคยชิน ไม่ตกอยู่ใต้อารมณ์ และค่อยๆเป็นอิสระจากความทุกข์ด้วยตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้เราได้เฝ้าดูใจตัวเองหรือยัง รู้ทันความรู้สึกของตัวเองแค่ไหน เราเคยใช้เวลาแม้แค่วันเดียวเพื่ออยู่กับสติบ้างไหม หากยังไม่เคย ขอแนะนำให้ลองดู ไม่ต้องมาก แค่วันละไม่กี่นาที แค่ฝึกดูใจตัวเองขณะกำลังรู้สึกอะไรบางอย่าง จากนั้นก็เริ่มวางลง นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง และเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่า ใจเราสงบลง ใจเราเบาขึ้น เมื่อนั้นเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับที่พระพุทธเจ้าเคยเดิน